ได้บรรยากาศมาก นี่ก็ สวัสดีค่ะ พบกับช่องวาหวานพาเพลินนะคะ วันนี้วาหวานพาเพลินนะคะ มาที่ แคมปิ้ง ไร่ต้นผึ้งนะคะ ทุกคนสามารถมาแคมปิ้งได้นะคะ ที่นี่มีให้ทุกคนแคมปิ้ง พื้นที่กว้างเลยค่ะ อยู่ข้างๆริมธาร มีผู้คนมาแคมปิ้งกันเยอะเหมือนกันนะคะ ช่วงปีใหม่ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาแคมปิ้งได้นะคะ สามารถค้นหาเพจไร่ต้นผึ้งได้เลยค่ะ แต่ทุกคนต้องระวังเพจปลอมด้วยนะคะ เวลาติดต่อเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวเราวันนี้เรามาปิกนิกกัน มากับครอบครัว มากับพี่น้อง แล้วก็มากับแสงเดือนตะลุยป่า แล้วก็พี่เบียร์พาตะลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวแคมปิ้งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ รีสอร์ทแคมป์ไร่ต้นผึ้งนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ช่วงหน้าร้อนอย่างนี้มาแช่น้ำอยู่ข้างล่างมันก็จะสบายหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีไร่ต้นผึ้งนะคะ อยู่ตรงนู้น ต้นใหญ่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะคะ นี่ค่ะต้นผึ้ง สวยมากทุกคน ที่นี่เขาบริการดีมากเลยนะคะ มีห้องน้ำให้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำฝั่งนู้นด้วยค่ะ สามารถติดต่อมาทางเพจไร่ต้นผึ้งได้นะคะ คนที่อยากมาแคมปิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู ริมน้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นผึ้งเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบน ให้ทุกคนดูนะคะ โอ้มาอยู่ข้างบนนี่ได้เห็นบรรยากาศภูเขาด้วยนะคะนิดนึง นี่ทุกคน สวยนะเนี่ย ค่ะทุกคนเราขึ้นมา บนต้นผึ้งนะคะ นี่ สูงใหญ่มาก ได้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ
ล้อมไปด้วยภูเขาล้อมรอบเลยนะ
แสงเดือนก็ขึ้นมากับเรานะคะ นี่ พี่เบียร์ก็อยู่ข้างล่างนะคะ ต้นผึ้งต้นใหญ่มากทุกคน นี่ใหญ่มาก อายุกี่ปีแล้วต้นผึ้งต้นนี้
100 ปี
100 ปีใช่ไหม น่าจะเกิน100 ปีนะ
ใหญ่มาก
อันนี้มันน่าจะปีนขึ้นไปได้นะ เหมือนมันมี
ได้มันต้องปักเหมือนที่คนหาผึ้งเขาเวลาเขาไปหาผึ้งเขาจะตอกดีๆ
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ นั่นอันนู้นเขาตอกนั่นอะข้างบน
นี่นะคะทุกคน
เขามีตอกอยู่
นี่บน
ถ้าตกลงมาก็เจ็บอยู่
มองข้างบนนะคะเราก็
นี่
จะมองลงไปค่ะสวยมากเลยนะคะ
ทุกคนบรรยากาศภูเขาข้างหลังสวยมากค่ะ
นี่นะคะ นี่คือบ่อสระ
เดี๋ยวเราจะไปดู ริมแม่น้ำกันต่อนะคะ ว่าได้บรรยากาศขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ ผีเสื้อบินเต็มเลยนะคะ โอ้ โอ้ผีเสื้อเยอะมาก โอ้ แต่งเดือน
ผีเสื้อเยอะมากที่นี่ก็เป็นไร่ต้นผึ้งนะคะพี่ๆสถานที่กางเต็นท์ก็น่าจะหัวละ150เนาะเอาเต็นท์มาเองนะคะที่นี่เขาไม่แน่ใจว่ามีเต็นท์ให้หรือเปล่าแต่ เต็นท์หัวละ150นะคะที่นี่เป็นกางเต็นท์ล้วนนะคะไม่มีห้องพักหรือว่าอะไรนะแต่เขามีห้องน้ำให้นะคะห้องน้ำมีหลายห้องนะคะพี่ๆใครสนใจติดต่อเพจ ไร่ต้นผึ้งเนี่ยนะคะพี่ๆหรือไม่ก็ถ้าอยากมาเจอเราก็มาด้วยกันได้นะเดี๋ยวเราจะพามาที่นี่ ถ้าพี่ๆ FC อยากเจอเราเนาะเราก็จะพามาที่นี่นะคะไร่ต้นผึ้งคือราคาดีมากราคาไม่แพงกำลังดีเลยนะมาแคมปิ้งมานั่งพักผ่อนนั่งชิลๆแล้วก็เล่นน้ำเนี่ยลำธารดีมากนี่ที่นี่เลยพี่ๆไร่ต้นผึ้งนะคะที่
ใช่
signature คือไม่ได้มีแค่ต้นผึ้งนะคะมีรังผึ้งนะคะเพิ่งเห็นเนี่ยพอดีเลย
เนี่ย อ๋อ รังผึ้งใหญ่มาก
ใช่มีรังผึ้งด้วยนี่ต้นผึ้งก็ต้องมีรังผึ้งนี่ค่ะ นี่เราก็เพิ่งเห็นรังผึ้งนะ
นี่ข้างล่างตรงนี้ก็ได้บรรยากาศเหมือนกันข้างหน้า ไปนู่นไหม เดี๋ยวเราพาไปดูข้างล่างต้นไม้ตรงนี้ข้างหน้าก็ใหญ่เหมือนกัน นี่ทุกคน น้ำน่าเล่นมาก ได้บรรยากาศมากเลยค่ะ มีคนมานั่งปิกนิกกันเยอะแยะเลยนะคะนี่ เด็กๆเล็กๆก็มี นะคะ อันนี้เจ้าของ ไร่ต้นผึ้งนะคะ
เขาก็อยู่บ้านด้วยไง
สามารถติดต่อเขามาได้เลยนะคะ
จะให้เขา
มีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลย
ป้าบอกว่ามีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไม่มีคนแก่
ตรงนี้มีคนโสดไหมคะ
มีแต่คนสาวๆทั้งนั้นเลยนั่งอยู่เนี่ย
นี่เด็กน้อยจองนะคะ อยากจะกินมะม่วง ลุ้นมากเลยค่ะ เด็กน้อย
ลุ้นว่าจะได้กินหรือเปล่า
นั่งรอแล้วค่ะ นี่นะคะทุกคนเราจะมาทานข้าวกันแล้วนะคะ กับข้าวเยอะมาก นี่ กับข้าวอะไรเยอะมากนะคะ นี่ เรามาทานข้าวกันกับญาติพี่น้องโหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
อันนี้คือ
อันนี้คือลูกเนียนค่ะ
ดอง
เนียนดอง ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าตะนีสะ
ตะนีสะนะคะ
น้ำพริกแตงเปรี้ยว น้ำพริกปลาร้าแตงเปรี้ยวนะคะ นี่อันนี้ก็แกงฟักทองของเรา
ผัดเผ็ดแกงฟักทอง
มาให้ดูนะคะ
อันนี้อะไรคะเนี่ย
จ้าเอาอย่าไปคุณโสวะ
เนี่ยผักต้ม
นี่นะคะครอบครัวใหญ่นะคะ
อ่ะพี่ออนกินอันนี้ เดี๋ยวพี่ออนจะสาธิตกินข้าวให้ดูนะคะ อันนี้เป็นชิโดวี
นะคะ หวานบอกว่าหิวแล้วค่ะ
หิวแล้วค่ะ
หิวแล้วนะคะ
ไม่รอแล้วนะคะ
ไม่รอแล้วค่ะ กินแล้วค่ะ
เป็นดูแบบ
ทำไมมันไล่อีกช่องจังแท้
โอ้ทานข้าวอร่อยมากเลยมาทานข้าวแบบนี้อร่อยมากเลยแสงเดือนอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่พี่เบียร์อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ
เก็บด้วย
ปลาซิวทอดนะคะ อร่อยมากกินกันผักน้ำพริกผัก
อันนี้แกงเรียกน้ำนมนะคะ
แกงเรียกน้ำนมสำหรับแม่ลูกอ่อนใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
เดี๋ยวไม่บ่า
ฮะไป ไม่ไม่ เดี๋ยวที่อยู่วะบัตรเหรอ
นะคะ
โอเค แซ่บแซ่บ
นี่ครับ ยูทูบเบอร์
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมาก
กีบ้านนี้ กี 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 มาแล้ว เออ มันเลียกีป่ะ กี
สะดุ้งเลย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
แล้วก็ต้องได้จนละผม
นี่เราก็ทานข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ พี่เบียร์ยังนั่งทานไม่เสร็จเลยค่ะ เสร็จแล้ว นี่ตามด้วย กินข้าวเสร็จแล้วเราตามด้วยขนมขบเคี้ยวของเรา
กินข้าวเสร็จแล้วก็กินขนมหวานต่อค่ะ
นี่ขนมหวานของพวกเขานะคะ <laughs> มา
แม่ฟันดิ อาทิตย์เอาตะวันมา เขาจะทำวิธีทำให้ดู
นี่วิธีทาน
ทำแบบนี้
นี่วิธีทานหมากนะคะ
เออ อร่อยมาก อันนี้ใบพลู
เขาจะกินกับใบพลู ใบพลูมันรสชาติยังไงคะ
เผ็ด
เผ็ดเผ็ด
แล้วก็ อันนี้ปูน
ปูนแดง
ปูนแดง
หมาก ต้องทานหมักเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบพลู แล้วก็เอาปูนทาตรงใบพลูนะคะ ผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ นี่ สนุกกันมากเลยแต่ละคน
ครอบครัวนี้ก็มีแต่สาวๆสวยๆนะคะ นี่แก่ไปก็ยังสวยนะคะ ทุกคนหน้าตาก็ยังดูดีกัน
จะไม่สวยได้ยังไง ยังไม่มี
แดนเซอร์ประจำวงนะคะ
นี่ อันนี้ได้กินน้ำเก๊กฮวยแล้วร่าเริงเลยค่ะตอนนี้ นี่นะคะ ทุกคน เราได้ผลไม้อะไรมาก็ไม่รู้ เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เป็นผลไม้ป่าแถวบ้านเรานะคะ ใครรู้จักบอกหน่อย บอกหน่อยนะคะ นี่ อันนี้น่าจะเป็นเกาลัดป่านะคะ เกาลัดป่า เขาน่าจะเอามาจากป่าค่ะทุกคน แต่ไม่รู้ว่านี่กินยังไงนะคะ แสงเดือนลองรีวิว แสงเดือนกินหมดละ ดูน้องเอมมี่กินนะคะ โอ้โห เปรี้ยวมากเลยค่ะ โอ้โห เปรี้ยว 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 แต่ก็กินนะคะ ไม่รู้ว่ากินยังไง เราก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน เพิ่งเจอครั้งแรก ดูรีวิวจากนี่นะคะ อื้อหือ แซ่บค่ะ แซ่บ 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 อื้อหือ อร่อย อร่อย น้องบอกอร่อยนะคะทุกคน ลูกเมื่อกี้ที่เราให้ดู ข้างในมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ลองชิมดู กลิ่นรสชาติมันจะคล้ายๆมังคุดนะคะ แต่มันจะฝาดๆ นี่นะคะ ข้างในมันคล้ายๆมังคุดหน่อยๆ แต่ว่ารสชาติมันจะเปรี้ยวนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่ารสมันเรียกว่าอะไรนะคะ น่าจะเป็นของป่า เปรี้ยวเปรี้ยว ค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ได้จบกันแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็แคมปิ้งปิกนิกกันเสร็จแล้ว ทานข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะ ทุกคนใครที่อยากมาไร่ต้นผึ้งสามารถมาได้นะคะ เจ้าของน่ารักมาก บริการดีมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวาหวานพาเพลินด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องแสงเดือนตะลุยป่าด้วยนะคะ แล้วก็พี่เบียร์
พาตะลอน
พาตะลอนค่ะ จบคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ